สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีนะคะ ในการทำคลิปดวงความรักนะคะ ดวงความรักประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เป็น Love Story ค่ะ Love Story ของชาวธาตุไฟแล้วนะคะ ธาตุสุดท้ายแล้วนะคะ ชาวธาตุไฟก็จะมีชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ แล้วก็ชาวลัคนาราศีธนูค่ะ สำหรับในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เอ่อ อ้อ การแบ่งวันที่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะลงไว้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถดูรายละเอียดนะคะ ค่าดูหลักร้อยนะคะ ถ้าสนใจก็ทักกันมาได้นะคะ ปกติอาจารย์ไม่ค่อยได้โปรโมท ไม่ได้ประชาสัมพันธ์เท่าไหร่นะตรงนี้นะคะ ก็จะมีลูกค้าแบบปากต่อปากอะนะคะ ลูกค้าก็มีเข้ามาแบบเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ กลัวเดี๋ยวมาเยอะแล้วตกใจนะคะ ตกใจความรวย <laughs> ขออยู่แบบพอเพียงนะ ไปเรื่อยๆนะคะ ชิลๆนะชีวิตตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวความรักของพวกเราชาวธาตุไฟกันดีกว่านะคะ ธาตุไฟในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Love Story ดูซิว่าไพ่จะขึ้นมานะคะ เป็นความรักแบบไหนอย่างไร อ่า ขอดูพลังงานสามใบนะคะ ไพ่สวยมากเลยนะคะ เป็นไพ่ชุดใหม่ <laughs> ใหม่ตลอดเลยนะ สั่งไพ่ทีสิบกว่าชุดตลอด อ่ะ difference นะคะ ความรักที่เหมือนมีความแตกต่างนะคะ วันนี้อาจารย์เปิดไพ่ไว้ให้หมดแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็เลยเปิดไว้ให้เลย แต่ว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ difference นะคะ ความรักระหว่างคุณกับคนรักนะคะ มีความแตกต่างนะคะ อาจจะแตกต่างในเรื่องของอายุ เชื้อชาติ ศาสนานะคะ ลักษณะนิสัยใจคอนะคะ ทัศนคติหรืออะไรหลายๆอย่างนะ ตรงนี้นะคะ ในตัวนะ ความแตกต่างของคุณนะคะ อืม แต่ไม่ว่าคุณจะแตกต่างกันอย่างไรนะคะ คุณก็รักกันนะ love นะคะ รักกันแบบว่าหลงไหลในตัวกัน มี passion ต่อกันนะคะ ดูภาพสิ อืม นะคะ หวานซึ้งมากๆนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ความรักของคุณกับเขานะคะ กับคนรักของคุณเนี่ยนะคะ เหมือนกับตัวคุณนะ ตรงนี้นะคะ self care คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายนะคะ ที่ดูแลตัวเอง แล้วก็ดูแลเขาด้วยก็ได้นะคะ หรือตัวเขาเองเนี่ยอาจจะละเลยนะคะ หรือไม่ค่อยเอาใจใส่อะไรคุณบางอย่างนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะตัดสินใจกลับมาดูแลตนเองนะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวดูพลังงานจากเรื่องราวของไพ่ทาโร่ตรงนี้ก่อนนะคะ วันนี้อาจารย์เปิดไว้ให้หมดแล้วนะคะ จะมีสองฝั่งเลยนะคะ เดี๋ยวเลื่อนไปด้านนี้นิดนึง อ่า โอเคนะคะ ได้ประมาณนี้นะ มาดูตัวคุณนะ ตรงนี้นะคะ Strength Strength <laughs> เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์นะ ตรงนี้นะคะ Strength ขึ้นมาพร้อมกับอัศวินดาบ โอ้โห ชาวธาตุไฟนะคะ คุณเป็นคนที่แบบสายลุยอะ สายแข็ง <laughs> นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความจริงจัง มีความจริงใจนะคะ แทบจะทุกๆเรื่องเลยนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ กล้าพูดกล้าทำ มีความมั่นอกมั่นใจในตนเองนะคะ เป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะคะ ผ่านปัญหาอุปสรรคนะคะ กล้าลุย ปัญหาใหญ่ๆก็ไม่กลัวนะ ตรงนี้นะคะ ดูสิน้องกระต่ายน้อยที่เจอกับสิงโตที่กำลังแยกเขี้ยวใส่นะคะ ยังทำหน้าแบ๊วใส่เขาได้เลยอ่ะ <laughs> โอ้ย ชาวธาตุไฟนะคะ อันนี้คุณแบบจะมีความเป็นสายแบ๊วด้วยนะ ตรงนี้นะคะ สายแบ๊วน่ารักนะคะ แต่เข้มแข็งมากๆนะคะ เข้มแข็งแล้วก็หนักแน่นมากๆนะคะ คุณอาจจะมีความเป็นผู้นำสูงจนได้รับตำแหน่งใหญ่ๆนะคะ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของบริษัทอะไรบางอย่างนะคะ ที่ใช้ทั้งพระเดชพระคุณในการที่จะทำให้งานที่คุณทำอยู่เนี่ยประสบความสำเร็จนะ สายลุยนะคะ ตัวคุณเองนะ ตรงนี้นะคะ หนึ่งไม้เท้า เหมือนคุณได้มีโอกาสได้เริ่มต้นความรักนะคะ กับใครบางคน โอ้โห หนึ่งไม้เท้าแล้วก็เจ็ดไม้เท้านะคะ รักเจ็ดปีดีเจ็ดหนหรือเปล่านะ รักกันมานานมากก็ได้นะคะ หรือบางคนเจ็ดเดือน บางคน เอ่อ อาจจะนานกว่าเจ็ดปีหรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณพัฒนามาตรงนี้นะคะ คนคนนั้นเขาเป็นอัศวินเหรียญนะคะ แล้วก็เป็น The World คนรักของคุณนะคะ เป็นคนที่อาจจะมาจากต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ มีความแตกต่างจากคุณนะคะ ทั้งเรื่องศาสนาอายุเชื้อชาตินะ หรือลักษณะนิสัยใจคอก็ได้นะคะ ความเป็นอัศวินเหรียญนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างสำอาง ค่อนข้างแบบว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ แต่งตัวดูดีมากๆนะ ตรงนี้นะคะ เป็นคนที่รักษาภาพลักษณ์ <laughs> นะ อารมณ์แบบนี้นะคะ หรือชอบชอบใช้ของแบรนด์เนมติดหรูกินหรูอยู่สบายหรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะ คนรักของคุณนะคะ อาจจะดูไฮโซนิดนึงนะคะ ตัวคุณกับคนรักของคุณ สองไม้เท้านะคะ เหมือนมีความสัมพันธ์ที่ เอ่อ ที่กำลังมองถึงอนาคตร่วมกันนะคะ แต่เหมือนกับว่าสิบไม้เท้านะคะ อืม อาจจะเป็นชาวเมษเองนะคะ ชาวเมษสิงห์ธนูเอง ชาวธาตุไฟเองที่กำลังมองถึงความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงนะคะ แต่ตรงนี้นะคะ คนรักของคุณเนี่ยอาจจะ ยังไม่ชัดเจนนะคะ หรือยังไม่มองหาความสัมพันธ์ที่มั่นคง ยังไม่อยากมั่นหมายแต่งงาน ยังไม่อยากลงเอยกับคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่าตรงเนี้ยคุณค่อนข้างต้องแบกภาระหนักนะคะ ไหนจะครอบครัวคุณเพื่อนฝูงสังคมที่คุณอยู่ เอ้า รักกันมานานทำไมไม่แต่งงานสักทีนึงนะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ได้คบกันนานมากนะคะ แต่ก็นานพอประมาณ แต่ยังไม่ได้มีการให้สถานะ ยังไม่ได้มีการให้ความชัดเจนกันตรงนี้ก็ได้นะคะ เหมือนมากกว่าเพื่อนนะคะ เป็นคนพิเศษ แต่ยังไม่ให้สถานะเป็นแฟนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนเป็นแฟนแล้วแต่ยังไม่ยอมมั่นหมายแต่งงานกันสักทีนึงนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่ารอไม่ไหวแล้วนะชาวธาตุไฟ <laughs> คุณก็มีความใจร้อนนะคะ คุณก็รู้สึกว่าเอออันนี้นะคะ self-care นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณที่รู้สึกว่าต้องกลับมาดูแลตนเองแล้ว กลับมารักตนเองแล้วนะคะ ถ้าเขาไม่อยากรักเราไม่อยากจริงจัง ไม่อยาก มีอนาคตที่มั่นคงไปพร้อมกับเรานะคะ เราก็คงต้องถอยนะ เพราะนั้นตรงนี้นะคะ เหมือนกับชาวธาตุไฟเองเดทนะคะ อยากจบกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับสิบไม้เท้ามันพัฒนาต่อไม่ได้อะนะ ขอจบดีกว่านะคะ จบแล้วมาเริ่มต้นใหม่กับชีวิตนะ จบแล้วมาทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จนะคะ แต่เหมือนกับว่าพอคุณ <laughs> ตัดจบกับเขานะคะ เขากลับเห็นคุณค่านะคะ ในความรักของคุณนะ ดูสิ Hermit นะคะ พอคุณเงียบไป พอคุณ เอ่อ โอเค ลดสถานะนะคะ เราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันตรงนี้นะคะ เขากลับอยากมาขอคืนดี เขาอยากกลับมาขอคุณเป็นแฟนนะ เอ่อ เขารู้สึกว่าเขายังผูกพันกับคุณมากๆอยู่นะคะ เพราะนั้นเขาก็ยังให้ความสัมพันธ์ตรงนี้ยังอยากให้ดำเนินต่อไปนะคะ ในรูปแบบของความรัก อ่า นะคะ เดี๋ยวตรงนี้ไพ่จบเท่านี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดไพ่ต่อให้ เดี๋ยวมาดูฝั่งของเขาก่อนนะคะ ว้าว ฝั่งของเขานะคะ ทำไมเขาถึงเป็นคนอย่างนี้ ก็เพราะว่าเขาเป็น The Fool <laughs> นะคะ ราชาเหรียญ เออ อัศวินเหรียญคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่รักอิสระ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ สายชิลนะคะ อิสระภาพของเขามีค่ามากกว่าเงินทองก็ได้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เขาอยากใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะคะ อยากท่องเที่ยว อยากทำอะไรก็อะไรก็ได้ตามใจนะคะ ยังไม่อยากมีครอบครัว ยังไม่อยากมั่นหมายแต่งงานหรือมีลูก มีภาระอะไรทั้งสิ้นนะ นั้นสิ่งที่คุณเสนอเนี่ยสิบไม้เท้านะคะ เป็นครอบครัวเดียวกันไหม แต่งงานกันไหม มีลูกกันไหม เขารู้สึกว่ามันเป็นภาระสำหรับเขาหมดเลยนะคะ เขาก็เลยแบบว่า ยังไม่พูดอะไรออกมา ยังไม่ให้ความชัดเจนอะไรกับคุณนะคะ แต่ถามว่าเขารักคุณไหม สี่เหรียญนะคะ เขาก็มีคุณอยู่เต็มสี่ห้องหัวใจนะ ตรงนี้นะคะ ตัวเขาเอง แปดดาบนะคะ เหมือนตัวเขาอะนะคะ เป้าหมายในชีวิตของเขาอะนะคะ อาจจะยังไม่ชัดเจนในเรื่องของความรักนะคะ แต่เขารู้สึกว่าตัวคุณ The Star นะคะ คุณเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วอบอุ่น มีความสุข มีความสบายใจนะคะ เขาหลงไหลในตัวคุณมากๆ คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ชาวธาตุไฟนะ นั้นเขาหลงไหลในตัวคุณ เขารู้สึกว่า อืม สักวันหนึ่งอะนะคะ เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณให้มันแบบมั่นคงนะ แต่เขาอาจจะสายชิลไปหน่อย จนให้คุณรอนะ บางคนรอเป็นเจ็ดปีเลยก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยนะคะ แต่ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ หนึ่งเหรียญ เขาก็ยังรู้สึกว่าเขายังให้ความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ถ้าเขามีตัวเลือกนะคะ คุณก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอะนะ หนึ่ง อันดับหนึ่งเสมอในใจของเขานะ หนึ่งเหรียญกับสี่เหรียญตรงนี้นะคะ แต่ว่าตรงเนี้ย คุณอาจจะรู้สึกไม่โอเค มันเป็นปัญหานะคะ ทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีความขัดแย้งกันนะคะ เวลาพูดถึงว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันจะพัฒนาไปอย่างไรนะคะ จะลืมเลื่อน อ่า เพราะนั้นมันเกิดปัญหาขึ้นนะคะ แล้วในที่สุดนะคะ เขาก็รู้สึกแล้วนะคะว่าคุณน่ะเหมือนไม่ go on กับเขาแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์ตรงนี้มันติดขัดนะ ติดขัดเพราะตัวเขาเองไม่ชัดเจนกับคุณหรือว่าไม่มั่นหมายแต่งงานกับคุณสักทีนึงนะคะ เขารู้สึกเศร้านะคะ พอคุณอาจจะบล็อกเขา คุณลดสถานะของระหว่างความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาก็เลยรู้สึกเศร้าเสียใจนะคะ เหมือนเขาจะคิดได้นะตรงนี้นะคะ เศร้าเสียใจเวลาที่ไม่มีคุณนะ คนเราก็อย่างนี้แหละนะคะ เวลาที่มีอยู่ มีคุณอยู่เคียงข้างนะคะ กลับไม่เห็นค่า กลับไม่รู้ค่า แต่พอคุณจากมาแล้ว คุณลดสถานะแล้วนะคะ เขาไม่มีคุณแล้ว เขาถึงเห็นค่าของคุณ เห็นค่าความรักของคุณนะ Wheel of Fortune นะคะ เขารู้สึกว่า คุณคือคนที่จะมาเป็นคู่กันกับเขานะคะ เขาจะไม่ยอมเสียคุณไปนะ ตัวนี้นะคะ Wheel of Fortune นะ แล้วคุณสองคนยังเป็นคู่กันนะคะ เพราะนั้นมีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยได้กลับมาเพื่อเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือเขากลับมาขอโอกาสจากคุณนะ เขากลับมาให้ความชัดเจนกับคุณ เขารู้ถึงคุณค่าของคุณแล้วนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ Justice นะคะ เขาจะให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน อาจจะมีการมั่นหมายแต่งงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ กับคุณนะคะ สี่ไม้เท้าการเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะคะ อย่างมีความสุข <laughs> นะคะ โอเคเลยนะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ ขอดูฝั่งของคุณซิ แล้วฝั่งของคุณจะโอเคไหม จะยังไงนะคะ ขอดูฝั่งของคุณต่อนะ วันนี้ใช้ไพ่น้องกระต่ายนะคะ เมื่อกี้น้องแมว แต่เป็นแมวการ์ตูนนะคะ น่ารักน่ารัก น้องกระต่าย ดูหน้าลาปินจะบอกว่าอย่างไร ราชินีดาบนะคะ Wheel of Fortune อ่า ฝั่งของคุณก็ได้ Wheel of Fortune เช่นกัน หนึ่งเหรียญค่ะ เอ๊ะ ได้ไพ่คล้ายๆของเขาเลย <laughs> เด็กถือไม้เท้านะคะ <laughs> แบ๊วมากเลยน้องกระต่าย Justice นะคะ โอ้ย ทำไมได้ไพ่คล้ายกันเลย ห้าเหรียญนะคะ <coughs> มีแปดดาบ เด็กถือดาบ Chariot ค่ะ เหมือนกับตรงนี้นะคะ ตัวคุณเองอ่ะอาจจะหลังจากที่ตัดสินใจนะ ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเดินออกมาจากความรักกลับมาดูแลตัวเองกลับมารักตัวเองแล้วนะคะ ตรงนี้ self care เหมือนกับว่าในวันที่เขากลับมานะ คุณรู้สึกได้นะคะว่าตรงนี้นะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเหมือนกับมันวนรอบกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นเหมือนปาฏิหาริย์ที่เขากลับมานะคะ แล้วเขาให้ความสำคัญกับคุณมากๆนะ หนึ่งเหรียญนะคะ เขาทำให้คุณเห็นโอกาสนะคะ ในการที่เขากลับมาชัดเจนให้ความหวังกับคุณนะ ตรงนี้นะคะ เขามาขอเริ่มต้นกับคุณใหม่นะคะ เด็กถือไม้เท้าแล้วก็ justice นะคะ ทำให้ความรู้สึกหลายๆอย่างที่คุณเคยเหมือนกับ เคยรู้สึกว่าคุณเคยงอนง้อขอความรักจากเขานะคะ เคยรู้สึกว่าเหมือนความรักครั้งนี้มันคงเป็นไปไม่ได้ แต่ มันเหมือนปาฏิหาริย์นะ Wheel of Fortune ที่ทำให้เหมือนกับสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันกลับมาเป็นไปได้นะคะ เขากลับมาแล้วก็ให้ทุกอย่างที่คุณต้องการที่คุณเคยเรียกร้องจากเขานะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมั่นใจในตัวเขานะ เด็กถือดาบแล้วก็ Chariot นะคะ คนรักของคุณที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล ต่างชาติต่างภาษานะคะ คุณให้ความไว้วางใจในตัวเขา ให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะ อ่ะ ขอดูบทสรุปตรงนี้สิคะ บทสรุปความรักของชาวธาตุไฟ อัศวินไม้เท้านะคะ เด็กถือเหรียญ อัศวินถ้วย ตรงนี้ตัวคุณกับเขานะ คุณเป็นคนที่หนักแน่นจริงจังกับชีวิตนะคะ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่สายชิลนะ คุณสองคนมีความแตกต่างกันมากๆนะ difference ตรงนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาตรงนะ แตกต่างกันแต่ก็รักกันนะคะ love สี่ไม้เท้าค่ะ ราชินีถ้วยนะคะ โอเคเลยตรงนี้นะคะ เหมือนกับในที่สุดนะคะ ตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณจะไปต่อกับเขานะคะ คุณอยากมีอนาคตร่วมกันกับเขา อยากมีลูกเล็กๆที่น่ารักนะ ตรงนี้นะคะ อยากมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากมีความรักที่อบอุ่นนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเวลาที่เขาจะเอาใจใครนะ เหมือนเขาเป็นคนที่โรแมนติก เขาเป็นคนที่ดูเข้าอกเข้าใจคุณทุกๆอย่างนะคะ แต่เวลาที่ก่อนหน้านี้เวลาที่เขาไม่สนใจคุณ เขาก็ไม่ใส่ใจไม่อะไรเลยนะคะ เนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เหมือนตัวเขานะคะ คนเก่าที่เคยไม่สนใจคุณเนี่ยเขาเปลี่ยนไปนะ ตรงนี้นะคะ จบกับความเป็นคนที่ไม่สนใจใยดีกับคุณนะคะ ไม่เห็นคุณค่าของคุณนะคะ มาเป็นอัศวินถ้วยที่ให้ความรัก ให้ความใส่ใจ ให้ความห่วงใยในตัวคุณ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่สี่ไม้เท้านะคะ ด้วยความรักนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนอยากอยู่ดูแลกันตลอดไปแล้ว เหมือนเห็นคุณค่าของคำว่าครอบครัวแล้วนะคะ มาแต่งงานกันเถอะนะคะ มาสร้างครอบครัว มามีลูกเล็กๆน่ารักด้วยกัน สี่ไม้เท้าตรงนี้นะคะ แล้วในที่สุดเหมือนคุณก็ เหมือนกับ มีเซอร์ไพรส์นะคะ เพราะคุณไม่คาดหวัง แต่กลับได้ในสิ่งที่คุณหวังนะ ชาวธาตุไฟตรงนี้ อ่านะ ในที่สุดนะคะ ก็มีโอกาสได้สมหวังดังใจแล้วนะ ชาวธาตุไฟนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูนะคะ ในเรื่องราว ของไพ่ Oracle นะคะ ว่าจะบอกถึงความรักตรงนี้อย่างไรบ้าง ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณชาวธาตุไฟชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ เราน่าจะอยู่ด้วยกันมาประมาณปีหนึ่งแล้วนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ที่ช่วยให้กำลังใจนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจกับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายเลย อ่ะ มาลุ้นกันนะคะ ตรงนี้ไพ่จะบอกว่าอะไร Spiritual connection นะนะคะ A relationship has a connection that goes beyond this lifetime อืม เหมือนกับ ตัวคุณสองคนนะตรงนี้นะคะ Spiritual connection เหมือนกับจิตวิญญาณแห่งรักแท้ของคุณทั้งสองคนเนี่ย ได้มีการเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ตัวเขาเองอาจจะไม่สนใจนะคะ อาจจะทำเป็นเหมือนกับ ไม่เข้าใจในความรักที่คุณมีให้เขาอะนะคะ แต่เมื่อคุณจากมานะคะ เขาได้เรียนรู้ เขาได้เห็นถึงคุณค่าในความรักที่คุณมีกับที่คุณมีให้เขานะคะ นั้นตรงนี้นะคะ เขากลับมาให้ความรักให้ความสนใจนะคะ ทำให้จิตวิญญาณแห่งความรักแท้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันสื่อถึงกันได้นะ ได้สัมผัสถึงการเป็นคู่แท้ของกันและกัน ได้กลับมาเห็นคุณค่าของกันและกันนะคะ ทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยได้ไปต่อด้วยกันนะคะ ได้มีการปรับจูนเข้าหากัน แล้วก็ได้มั่นหมาย ได้สมหวัง ได้ลงเอยกันในที่สุดนะ โอ้โห The Union of Hearts นะคะ เหมือนในที่สุดนะคะ <laughs> A love connection defies explanation นะคะ ในที่สุดความรักระหว่างคุณกับเขาอ่ะก็ได้รวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันสักทีหนึ่งนะคะ หลังจากที่ <laughs> คุณเหนื่อยกับเขามามากแล้วนะคะ ชาวธาตุไฟ หรือตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็น คนรักของคุณเหนื่อยกับคุณก็ได้นะ <laughs> ตรงนี้นะคะ The Union of Hearts นะคะ ใจของคุณสองคนนะ จิตวิญญาณแห่งรักแท้ที่สื่อถึงกันได้นะคะ ทำให้ความรักของคุณเนี่ยได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ ได้ทำหน้าที่ในการเป็นคู่รักของกันอย่างสมบูรณ์นะ ที่ผ่านมานะคะ อาจารย์รู้สึกว่ามันอาจจะมีวิบากกรรมทางความรักอะไรบางอย่างที่ทำให้ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีความไม่เข้าใจอะไรกัน แล้วทำให้อาจจะต้องมีการพลัดพราก อาจจะมีการเลิกลากันไปนะคะ แต่หลังจากผ่านวิบากกรรมความรักตรงนี้มาแล้วนะคะ มันเป็นการพิสูจน์ว่าคุณสองคนคือคู่แท้ของกันและกันนะ ได้กลับมาทำหน้าที่ที่จะสร้างครอบครัวนะคะ สร้างความรักด้วยกันอีกครั้งหนึ่งในชาติภพนี้นะคะ เพราะนั้นจิตวิญญาณของคุณทั้งสองคนนะคะ จะได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วนะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ Like attracts like นะคะ If you long for more love นะคะ be more loving <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นในที่สุดนะคะ ความรักของคุณน่ะ ไม่ว่ามันจะนานสักแค่ไหนนะคะ แต่ในเมื่อคุณสองคนยังมีความรักความผูกพันต่อกันนะคะ มันก็ยังได้กลับนะคะ มาทำให้ความรักของคุณเนี่ยเป็นจริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังมีความผูกพัน ยังมีความมั่นคงต่อกันนะคะ ถึงแม้ว่า อาจจะเจอกับเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันมีอุปสรรคไปบ้างนะ เป็นการเขาเรียกว่าเป็นบทพิสูจน์ของความรักด้วยก็ได้นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูอีกชุดหนึ่งดีกว่านะคะ ปิดท้ายกันดีกว่ากับไพ่ชุดนี้นะคะ เหมือนอาจารย์รู้สึกว่าน่าจะเป็นไพ่ชุดเดียวนะคะ กับตรงนี้เลย เอ่อ คนวาดคนเดียวกันนะ ตรงนี้นะคะ Illumination นะคะ อืม เหมือนเป็นเป็นภาพความฝันนะนะ เหมือนกับชาวธาตุไฟนะคะ คุณอาจจะฝันถึงความรักที่สดใสสวยงามนะ แต่ตอนครั้งแรกเนี่ย คุณเหมือนกับคุณฝันอยู่คนเดียวอะนะ แต่ในที่สุดนะคะ เหมือนเขากับคุณเนี่ยก็ได้มาเข้าใจในความรักนะคะ แล้วไปต่อด้วยกันนะคะ เป็นความรักที่เข้าใจรู้ใจนะคะ เห็นแจ้งประจักษ์ในความรักของกันและกันเรียบร้อยแล้ว อ่า นะคะ แล้วก็ vulnerability นะคะ เหมือนกับเป็นความรักที่เหมือนกับตัวชาวธาตุไฟเองอะนะคะ เหมือนกับต้องหยุดพักในเรื่องของความรักอะ หยุดพักนะคะ self-care กลับมาดูแลตนเอง หยุดพักกลับมาดูแลจิตใจ กลับมาอยู่สงบสงบในมุมของคุณน่ะนะคะ แต่มันทำให้สถานการณ์ความรักของคุณน่ะมันดีขึ้นนะ เมื่อคุณไม่ได้วิ่งตามความรักนะคะ คุณไม่ได้รู้สึกโหยหาความรักอีกต่อไปนะคะ มันกลับกลายเป็นว่าตัวเขาเองต้องทำหน้าที่วิ่งตามความรักนะคะ เขาโหยหาความรักจากคุณนะคะ เขาก็มาปลุกให้คุณตื่นจากการหลับไหลนะ กลับมารักกันต่อ <laughs> นะคะ อารมณ์แบบนี้เลย เหมือนกับไพ่สามชุดเนี้ยนะคะ อาจารย์รู้สึกเหมือนกับคนวาดคนเดียวกันหรือเปล่านะคะ สไตล์เหมือนกันมากๆ แล้วอาจารย์ก็ชอบ ชอบสไตล์การวาดของเขานะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้ก็ชุดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ชุดหนึ่ง อันนี้ก็อีกชุดหนึ่งนะคะ นี่จะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวต้องไปดูชื่อนะคะ คนวาด <laughs> แต่รู้สึกว่าน่าจะใช่นะ ขอปิดท้ายอีกหนึ่งใบนะคะ Amplify your positive emotions นะคะ เหมือนในที่สุดนะ ความรักระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันก็เติมเต็มให้กับกันและกันนะ ตรงนี้นะคะ เติมเต็มอารมณ์ดีๆ อารมณ์ในแง่บวก ความรักในแง่บวกนะคะ ความรักที่มันปราศจากเงื่อนไขนะคะ ความรักที่ไม่ใช่ให้อีกฝ่ายหนึ่งวิ่งตามความรักอยู่ฝ่ายเดียวนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ กลับมาเข้าอกเข้าใจกันนะ กลับมาเป็นความรักที่หยอกล้อต่อกระซิกนะคะ มีอารมณ์ดีๆนะคะ เป็นความรักพลังบวกของกันและกันต่อไป <laughs> นะคะ ดีใจด้วยนะคะ ชาวธาตุไฟนะ รู้สึกว่า Love Story เดือนนี้นะคะ ดูโรแมนติกมากๆเลยนะคะ ทั้งสี่ธาตุเลยนะตรงนี้นะคะ ใครอยากรู้ต้องลองไปดูนะคะ ว่าความรักของชาวธาตุลม ธาตุดิน ธาตุน้ำเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ โชคดีในความรักค่ะ